New Supra สุดยอดตำนานรถสปอร์ตแดนปลาดิบ กับผู้ที่สร้างแรงม้าให้ New Supra ได้ถึง หนึ่งพัน แรงม้าเป็นคนแรก วันนี้มาดูประวัติสุดยอดนักโมดิฟายรถยนต์จากแดนเบอร์เกอร์ มาทำความรู้จักกับ Stehpan Papadakis Stehpan Papadakis คือสุดยอดตำนานผู้สร้างรถแข่งในวงการการแข่งขันรถยนต์ประเภทสปอร์ตคอมแพคที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Stehpan Papadakis ถือกำเนิดในเมืองนิวยอร์ก เติบโตมาในแถบเขตฮันติงตันบีช ตำนานมอเตอร์สปอร์ตของ Stehpan Papadakis เริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ตอนที่เขาอายุ สิบหก ปี กับรถแข่ง Honda Civic เอส ไอ ในรูปแบบการแข่งขันแบบสตรีทเรซซิ่งที่แคลิฟอร์เนีย และในสนามแดร็กเรซซิ่งที่ลองบีช
Runs a Greddy T eighty turbocharger.
หลังจากนั้นเขาก็ได้สร้างสถิติขึ้นมามากมายในวงการแข่งขันรถยนต์ เช่นการสร้างรถขับเคลื่อนล้อหน้าที่เร็วที่สุดในโลก หรือรถแข่งฟอร์มูล่าดริฟท์ที่ได้แชมป์ในปี สองพันสิบแปด
Make some noise, Long Beach.
และรางวัล SEMA Import Racer of the Year ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
Of the third annual G T Awards Best in Show, Step Papadakis and his Honda F two thousand. It's been a big, big privilege for them. So Step.
มาในวันนี้เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้ว เขาต้องการท้าทายตัวเองอีกครั้ง ด้วยการสร้างรถ Toyota New Supra ให้ได้แรงม้าถึง หนึ่งพัน แรงม้า จากเครื่องยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี ห้าสิบแปด ที่วางอยู่ใน Supra ปี สองพันยี่สิบ นี้ ในตอนแรกของการสร้างสรรค์ผลงานนี้ เขาได้ถ่ายวิดีโอการรื้อเครื่อง Supra ตัวใหม่ออกมาอย่างละเอียด เครื่องยนต์ บี ห้าสิบหก ใน Toyota Supra เป็นเครื่องยนต์ที่ผลิตโดยบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู หก สูบแถวเรียง ทวินเทอร์โบ ที่มีพละกำลังให้มาถึง สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า โดยที่เคยมีนักทดสอบรถหลายๆสำนักเคยทดสอบว่าสามารถเร่ง ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ได้ในเวลา สาม วินาที ในตอนแรก Stehpan Papadakis พูดว่า เราจะเซตเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งพัน แรงม้า แต่ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันก็ใหม่มากสำหรับผม และพูดจากความจริง ผมเองยังไม่รู้จะไปถึง หนึ่งพัน แรงม้าได้อย่างไร หลังจากนั้น Stehpan Papadakis ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ ที่เขาตั้งใจสร้างขึ้น และคิดค้นขึ้นมาใหม่ Stehpan Papadakis พูดว่า ผมคิดว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นเครื่องยนต์ที่มีอุปกรณ์ทันสมัยมากมายอยู่แล้ว แต่ยังไงเครื่องยนต์นั้นก็คือเครื่องยนต์ สี่ จังหวะอยู่ดี หลักการแรกของการที่เราจะเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์ ก็คือการเพิ่มขนาดของเทอร์โบชาร์เจอร์ เพื่อที่จะสามารถเพิ่มการ flow ของอากาศเข้าพอร์ต ไอ ดี ให้ได้เยอะที่สุด ต่อมาก็คือการเพิ่มขนาดของหัวฉีด ให้สามารถจ่ายน้ำมันเข้าห้องเผาไหม้ได้เพียงพอกับลมที่เทอร์โบชาร์เจอร์อัปเกรดตัวใหม่สร้างขึ้นมา สุดท้ายก็คือการเพิ่มความแข็งแรงให้กับอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ ให้สามารถรองรับแรงม้าได้ถึง หนึ่งพัน แรงม้า และนี่ก็คือสิ่งที่เขาวางแผนไว้ ต่อมาไม่นาน Stehpan Papadakis ก็เริ่มถ่ายวิดีโอการประกอบเครื่องของเขาจากชิ้นส่วนสมรรถนะสูงที่เขาสร้างขึ้นมาสำหรับเครื่องยนต์ บี ห้าสิบแปด ใน Toyota New Supra ก่อนที่เขาจะประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างเข้ากันอย่างสมบูรณ์ perfect ที่สุดในทุกๆจุด เพื่อที่เขาจะนำเครื่องยนต์ตัวนี้ไปขึ้น dyno เพื่อทดสอบพละกำลัง ในวันที่ สาม ของการทดสอบเครื่องยนต์ เขาสามารถผลักดันแรงม้าให้กับเครื่องยนต์ บี ห้าสิบแปด ของเขาได้ถึง เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้า ก่อนที่เขาจะสร้างแรงม้าได้ถึง หนึ่งพันเก้า แรงม้าในที่สุด
I saw it. I saw it. I saw it. I saw it.
ก่อนที่เขาจะสร้างแรงม้าได้ถึง หนึ่งพันเก้า แรงม้าในที่สุด ในช่วงที่ทดสอบเครื่องยนต์ตัวนี้บน Engine Dyno เขาได้เรียนรู้อะไรมากมายในเรื่องของ limit ต่างๆของตัวเครื่องยนต์ รวมถึงความเสียหายต่างๆที่เราได้เรียนรู้ หรือบางส่วนที่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะให้เกิดขึ้น แต่เขาก็ทำการแก้ปัญหาทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย เข้าถึงทุกปัญหาได้อย่างตรงจุด จนทำให้เครื่องยนต์ เอ็น ห้าสิบแปด นี้มีพละกำลังถึง หนึ่งพัน แรงม้าในที่สุด มาในตอนนี้ Toyota New Supra หนึ่งพัน แรงม้าของเขาได้โด่งดังไปทั่วทุกมุมโลก และที่กำลังเป็นข่าวในตอนนี้มากที่สุด ก็คือการที่เขาพยายามจะสร้างรถดริฟต์ในบอดี้ Toyota New Supra ที่มีแรงม้าถึง หนึ่งพัน แรงม้า เพื่อเข้าร่วมในการแข่งขัน Formula Drift ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในตอนนี้ โดยที่เขาสร้างทั้งเครื่องยนต์พละกำลังสูง Modify ช่วงล่างแบบพิเศษ รวมถึงตัวถังที่ทำมาเพื่อการดริฟต์โดยเฉพาะ ทั้งหมดนี้เขาทำด้วยตัวของเขาเองทั้งหมด จนเป็นที่ฮือฮาในหมู่นักซิ่งและนักแข่งรถในตอนนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดของตำนานนักสร้างรถแข่งของ Stehpan Papadakis ที่สร้างสรรค์ผลงานที่น่าทึ่งในรถยนต์ Toyota New Supra จนทำให้เขากลายเป็นนัก Modify Supra อันดับต้นๆของโลกในปัจจุบัน